สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเรื่องราวความเชื่อของวันออกพรรษาเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคเป็นความเชื่อที่มีมานมนาน ของพี่น้องประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทย แต่กระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าการที่เราเห็นบั้งไฟพญานาคเกิดจากการที่ประเทศลาวที่เมืองปากงึม มีการยิงปืนแสงไฟเหล่านั้นทำให้ คนที่ดูเนี่ยนะครับ เหมือนกับเป็นการ บั้งไฟเนี่ยเกิดจากการยิงปืนจุดพลุต่างๆมิใช่เกิดจากธรรมชาติ เมืองปากงึมก็ต้องออกมาชี้แจงสิครับว่าบ่มีการยิงปืนในคืนวันออกพรรษา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ช่วงรายงานข่าวค่ำของสถานีโทรทัศน์นครหลวงเวียงจันทร์ได้นำเสนอรายงานพิเศษเรื่อง เมืองปากงึมยืนยันข้อกล่าวหาการยิงปืนในค่ำคืนวันออกพรรษา บ่มีมูลความจริง ทีมข่าวของสถานีโทรทัศน์นครหลวงเวียงจันทร์ได้ลงพื้นที่เพื่อสืบหาข้อเท็จจริงที่เมืองปากงึม ได้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ของรัฐ และชาวบ้านหลายคน ท่านคำมูลเตียงทลาชเจ้าเมืองปากงึมกล่าวว่าได้รับบัญชามาจากผู้ครองนครหลวงเวียงจันทร์ ให้ตรวจสอบเรื่องที่แอดมิน เพจบั้งไฟพญานาคได้โพสต์เรื่องราวของคนลาว ที่ยิงปืน ทางเมืองปากงึมจงลงสำรวจ หาข้อเท็จจริงที่บ้านนากุง บ้านโนนเหนือบ้านหนองเขียด และบ้านปากงึมซึ่งได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านว่า บ่มีการยิงปืนในค่ำคืนวันออกพรรษาแต่อย่างใด เรื่องของการยิงปืนข้าพเจ้าขอยืนยันว่าบ่มีมูลความจริงในคืนวันออกพรรษาเจ้าที่ตำรวจทหารชายแดน และตำรวจบ้านได้ลาดตระเวนตามแนวลำน้ำโขงอย่างเข้มงวด ท่านขมูลกล่าวไว้ เมืองปากงึมนครหลวงเวียงจันทร์ตั้งอยู่ตรงข้ามอำเภอโพนพิสัยและอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย โดยคืนวันออกพรรษาของทุกปีจะมีชาวลาวจำนวนหนึ่ง เดินทางมาชมบั้งไฟพญานาคที่หมู่บ้านริมโขง ปกติชาวลาวตามหมู่บ้านริมโขงเมืองปากงึมได้จัดงานบุญออกพรรษา งานบุญไหลเรือไฟและบูชาบั้งไฟพญานาคทุกปี ทุกยุคทุกสมัยผ่านมาไม่เว้น แต่ว่าในปีนี้เองทางการลาวสั่งห้ามจัดงานบุญออกพรรษา เนื่องจากว่าเกรงว่าจะมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนัก ในประเทศลาว พันโทคำสิงห์ลอวันไซรักษาการหัวหน้าปกสเมืองปากงึมหรือว่าหัวหน้าตำรวจเมืองปากงึมให้สัมภาษณ์ว่าทางตำรวจได้สั่งห้ามจุดพลุดอกไม้ไฟห้ามจุดประทัดโดยมีตำรวจเมืองหรือว่าตำรวจบ้านนะครับกองหลอนเนี่ยและทหารชายแดนได้ลาดตระเวนตลอดทั้งคืนไม่พบว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าจากหมู่บ้านใดมีการสัมภาษณ์ชาวบ้านนะครับชื่อว่าแม่ตู้บุญมีวงพงคำชาวบ้านนากุงเมืองปากงึมเล่าว่าปีนี้เงียบสงบจึงเห็นบั้งไฟพญานาคเยอะกว่าทุกปีชาวบ้านแถวนี้ได้เห็นบั้งไฟพญานาคทุกปีทั้งในน้ำโขงน้ำงึมแล้วก็ตามห้วยหนองต่างๆแม่ตู้บุญมีบอกว่าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะอายุแปดขวบจนปัจจุบันเนี่ยแม่ตู้บุญมีอายุหกสิบแปดปีนะครับเห็นบั้งไฟพญานาคในคืนวันออกพรรษามาตลอดชาวบ้านจะนำธูปเทียนมาจุดบูชาตามริมฝั่งแม่น้ำโขงก็เป็นที่สังเกตนะครับปีนี้เนี่ยเขามีการห้ามการจัดงานใช่ไหมครับไม่มีการยิงปืนไม่มีการจุดพลุแต่บั้งไฟพญานาคกลับมีการโผล่ขึ้นมาจากเหนือของแม่น้ำโขงเยอะกว่าทุกปีทำไมเป็นเช่นนั้นความเชื่อเหล่านี้นะครับเป็นความเชื่อที่สั่งสมกันมานานการจะลบล้างให้ความเชื่อนี้ห่างหายไปโดยถ้อยคำการกล่าวหาแบบนี้เมืองปากงึมยอมไม่ได้นะครับออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นข่าวสารที่นำเสนอให้พี่น้องชาวลาวและชาวไทยเข้าใจตรงกันเรื่องราวเหล่านี้จะกลับมาให้เป็นกระแสอีกครั้งก็ออกพรรษาปีหน้านะครับหวังว่าข่าวสารนี้จะทำให้ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวความลี้ลับบั้งไฟพญานาคจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นขอบพระคุณนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ